สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาตัดกระเทียมอีกค่ะ กระเทียมป่า ป่าแม่น้ำเฮาคือเก่า ป่าคลองน้ำเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยายตาพาเลาะ Channel พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ เฮาเข้าป่าเก็บกระเทียมป่า หาของฟรีกิน หาของฟรีกิน ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องค่ะ มาค่ะมา อากาศเย็น มาเก็บโลด อย่าเว้าดุ เพิ่นว่า <laughs> มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ข่อย คุณนาย อันกินรีบเก็บ รีบเก็บ พูดมาก ไม่อยากฟัง ว่าซั่น <laughs> ข่อยเก็บเห็ด <laughs> คลิปเก็บเห็ด อันรีบเก็บ รีบเก็บ อย่าพูดมาก ไม่อยากฟัง อยากดู ว่าซั่น เออ เอา เก็บก็เก็บ ซั่นดอกข่อยว่า เดี๋ยวสิพาเอากอนี่งามๆ พี่น้องค่ะ พวกนี้ <laughs> โอ้ย บ่ได้คิดหยังแล้ว ว่าหยังก็ว่าโลด <laughs> ปลงแล้วค่ะ ปลงแล้ว แม่น จ่มก็จ่มโลดค่ะ เอาที่สบายใจ เบิ่งแหน่ เบิ่งต้นมัน ก็ธรรมดาล่ะ ธรรมดาล่ะ เพิ่นเว้ามา เฮาก็เว้าไปจั่งม่วน เบิ่งแหน่ เพิ่นเว้ามา เฮาเว้ากลับแหน่ล่ะ มันจั่งม่วน แฟร์แฟร์ แฟร์แฟร์ไม่โกง เพิ่นเอิ้น โอ้ย มีแต่กอใหญ่ๆ มีแต่กอ โอ้ย กอ กอผิดอีกแล้ว ไม่ใช่กอ ว่าสิว่าต้น ลำมันใหญ่ ลำใหญ่ คือจั่งฮอยผู้ ฮอยคนมาตัดแล้วนี่ ลำมัน พุ้นน่ะ โอ้ อะไรนะ อะไรนะ <laughs> ว่าเจ้าของอีกแล้ว บ่ต้องรอให้ผู้อื่นว่าดอก อย่าเว้าดูเก็บไปว่าติ มาได้สบายเด้ เพราะว่าพรุ่งนี้ มื้ออื่นเป็นวันเสาร์ บักหล่าบ่ได้ไปโรงเรียน ข้อยหาต้นใหญ่เด้อนี่ ข้อยหาต้นอวบๆ ใหญ่ๆ เออ คือปีกายนี่เนาะ คือปีกายนี่เฮ็ดไว้เป็นถังอะเนาะ <laughs> ประเทศใดก็หลายๆ ซะ ก็แม่นกระเทียมป่านี่ล่ะ มีแต่เมืองไทยล่ะบ่มี ข้อยคานเอาเด้อพี่น้องนี่ คานเอานะคะ งามๆ แม่เนาะ ย่านแต่ลูกบ่ได้กิน โอ้ย ข่อยหงายหลัง บ่แม่นลืมกินยา <laughs> มันโพดยา กินยาลืมเขย่าขวดติ ยาก้นขวด เพิ่นบ่เขย่าขวด เว้าคักโพดดอกว่าให้ตาของ ก่อนเพิ่นสิว่าให้อัน เนี่ย มันบ่มีหม่องย่องพุ้นละ มันขึ้นหลาย มันแตกขึ้นมานี่ บ่มีหม่องไป เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ งามเลย อันใดก็
คนติดลมซะก่อน ข้อยว่าข้อยสิถ่ายคักๆ เอาแต่หมู่ติดลม
<laughs> นะ แม่หยังอยู่ทางหลังนั่น แม่หยังอยู่ทางหลังนั่น โงยเอะลงไปนั่น ติดขี้ตมขึ้นบ่ได้ สิได้เอาช้างมาลากเด้บัดนี้ ถ้ามาเอาไปหยัง ถ้ามาเอาพราบไปหยัง มันต้นใหญ่แหม สะออน
วันหยุดก็หาแต่อาหารป่ากิน ที่จริงอะผักที่สวนบ่ปลูกกินก็ได้ เฮาหาผักป่าง่ายกว่า บ่เปลืองน้ำหดอีก น้ำเย็นหมากนี่น้ำแพงเบิ่งบ่ได้ หดผัก พี่บุญมีคันเราเบิ่งว่าจ่มหยังน้อ คลิปดีเราว่าแล้ว
มีผู้ฟังเด้ มีผู้ฟังเด้ เลยจ่มให้หมู่ฟัง
ไม่ใช่ ไม่รักนะคะ ร้องเพลงก็ลืมแล้ว ว่ามันติดใบเหลืองไปเลยอยู่ ครับเจ้า นะ เอาพอได้
อย่านะ กระตาน้อยนะ
เอาบัดนี้ จังได๋อีก บอกให้แม่ดู สักหน่อยก็จะเต็มกระตามาแล้วนะคะ ขอข้าวเพิ่มสักหน่อยกันเนาะ คนท้าทาย เก็บกระเทียมแบบท้าทายเลยนะ มันคัก ด้วยบรรยากาศนะคะ ขอวิวงามหน่อยค่ะ
วิวสวยมาก ตีลังกาลงนี่แฮ่งสิสวยคัก
โอ้ย แม่ทั้งลุ่มแฮ่งงาม อย่าบอกเด้อ ที่เจ้าอย่าซี้เด้อ ลงไปแม่ ลงไปแม่เด้อ
ลงไปแม่ ลงไป ลงไปแม่
<laughs> มันล่ม มันล่ม ทางนั้นมันล่มอีหลีเด้ ข้อยหาเกิบเหี่ยปีกายนี่ก็อยู่แถวนี้แหละ เกิบข้อยหาเหี่ยข้างหนึ่งมันดูดเนาะ ฮอดทิ่มเกิบข้างนั้นนะ เมื่อตีนเป้าบัดเมื่อมันบ่ยาย
<laughs> แต่ลิต้นงวดนั้นเพิ่น
ก็ย้อน
รองเท้าเหี่ย
แล้ว
มันนั่น มันก่อ มันเหง้าใหญ่ เออ ต้นใหญ่
เจ้าว่าอยู่อัน มันทางลุ่มมันได้นะ มันสูงนะ
มันใกล้น้ำนะ ถึงมันนั่นบ่มีคนมาตัดเด้ เพราะว่ามันขึ้นหลายปีแล้ว มาเจอยายตานี่ก็บ่ดับแนวเด้อพี่น้อง ใส่คำว่าดับแนวไม่ได้ เพราะมันเยอะ หลายแฮง ได้ยองเอาเด้อนี่ มันหาหม่องสิลงบ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะว่า มันขึ้นเป็นหน้า หน้ามันขึ้นเต็มเลยพี่น้องค่ะ ขึ้นเต็มเลย อึ๊บ อึ๊บ
เนาะ ถึงมาถึงอากาศ หวัด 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 บ่ค่อยเป็นกัน ร่างกาย
เบิ่ง อ่อนแออยู่ เบิ่งท่าเพิ่น ดิ้นล้มลมเลยลงเลยลงไปให้มันดิ้นล้มบัวเด้อเนี่ย มันงามเนาะ งามคักอีหลีเด้อพี่น้อง พุ่นลงไปลุ่มถอยหางงาม มาเด้อพี่น้อง มาหลกก้านำกัน หาต้นใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ ผัดก็หวาน หวานก็หวานหมดละจ้านะ คันต้นใหญ่มันสะใจกว่าเนาะ ต้นใหญ่ๆ มันสะใจกว่า เต็มตาน้อยคอยรักอีกแล้ว เต็มตาแล้ว โอ้ย ก้มลงมากระถืกตาเจาะรถเนาะ เจ้า กระต่ากระเที่ยวง่อยเที่ยวงับอยู่ <laughs> เอ้ย ทำมาหากินตามภาษาเต่าเอ้ย เฮ้อ เว้าถืกบ่ ถืกอยู่แม่นบ่ เอ้ย ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย ซั่นดอก อุ้ย กะต่าหัวเสียบว่าหั่น กะต่าหัวเสียบ ปาดกองไว้ กองไว้ มีผู้มากันเลย เก็บมาล้างน้ำก้นไคเนาะ นี่ โอ้ ขี้ตมหอมนี่ ขี้ตมแฮงแต่ต้นใหญ่ โอ้ ขี้ตม ขี้ตม ก่อนนี้ก็พากลับแล้วค่ะ เต็มตาแล้ว แฮ่งตัดแฮ่งมันไปหน้าเด้ มันสะอ่อน งาม เต็มตาแล้วจ้า เต็มตาน้อยอีกแล้ว หาทางขึ้นบาดนี่ ตกตม ค่อยๆ ย่างมันสิตกตม ไปพี่น้อง พากลับแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปใส่ถุงละ สิเหม็นรถ ต้องห่อถุงก่อน ห่อถุงก่อนค่อยเอาขึ้นรถ ไป นั่งถ่าละทางหนึ่ง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เอาใส่ถุงกันพี่น้อง <laughs> คุณนายเราจ่มอยู่ทางพุ้น ใส่ถุงกันมันสิเหม็นรถ ขึ้นรถแล้วกลิ่นแฮงแท้เด้ อันนี้มันอยู่ทางนอก มันลมพัด มันบ่อบ บ่อบขึ้นในรถเด้อค่ะ สวยๆ จ้า ใส่ถุงเลย ไปพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ